เสร็จแล้วครับขึงเชือก ทำร่อง ราสเบอร์รี่ วาเดมาหรือภาษาฟิน พื้นบ้านๆเขาเรียกวัตตุ ตัดเป็นร่องสะอาดเลย ให้รอเก็บเศษ เก็บมากองแล้วก็เดี๋ยวจะใช้เครื่องบดปั่น ตัดมันให้เป็นฝอยเป็นผงเป็น ย่อยๆเพื่อเป็นปุ๋ย เอาโรยทำพื้น นะ สิบสามร่อง หมดเชือกเยอะเลย ครับ ราสเบอร์รี่วาเดมา ทำเป็นช่องเป็นริวี เป็นลาย สะดวกในการเดินเก็บนะ จะไม่ต้องโมโหอีกต่อไปเดินสะดุดแล้วหกล้ม แล้วกล่องที่เก็บใส่ไว้แล้วพอเราล้มเสียหลักมันก็สะดุด ลงพื้นไม่มีสิทธิ์เก็บ พอตกแล้วก็แตกเละเลย นะครับ เป็นร่องร่องสิบสามร่อง งานต่อไปก็คือเก็บขยะ เก็บเศษทิ้งนี่เป็นกองเลย ที่ตัดไว้นะครับ เออวันนี้รู้สึกเรือ แล่นหลายลำนะมันน่าเอาเครื่องเรือมาใส่เรือแล้วก็ ลง ล่องเรือรับลม รับอากาศ แถวไม่ค่อยตรงดีเท่าไหร่ก็พอจะได้ นะครับ ดู รออีกสามเดือนรอดูผลสองสามเดือน ว่ามันจะได้เก็บแค่ไหนเพราะว่าเราตัดทิ้งไป ครึ่งต่อครึ่งหรือเกินครึ่งเพราะว่า ทางที่เราตัดออกเนี่ยมันกว้างกว่าร่อง หรือประมาณพอๆกัน ตัดออกครึ่งต่อครึ่งของสวนเลย ตัดทิ้ง เดี๋ยว ฝนตกมาเดือนหน้ามันก็จะโผล่ขึ้นต้นใหม่อันนี้คือต้นที่จะให้ผลปีนี้นะผลผลิต แตกยอดแล้ว เห็นมันอย่างนี้มันฟื้น ทีนี้ ยอดที่ปลูกใหม่ที่อยู่ตามร่องมันเราก็ แต่งเอาไว้รักษาเอาไว้ที่อยู่ทางเดินเราก็ตัดทิ้งยอดอ่อนมันโผล่ขึ้นมาแล้วก็ตัดทิ้งเลย นะต้อง เพื่อความสะดวกแล้วก็ได้คุณภาพเราต้องยอมทำ นี่ยังจะต้องเอาที่ตัด กิ่งเอาไว้ชำเอาไว้แล้วก็ยอดนะฮะเป็นยอดอย่างเงี้ย ที่ตัดลำต้นมันจากทางเดินนะฮะแล้วก็ตัดเป็นท่อนท่อนท่อนประมาณฟุตหนึ่ง เอาแช่น้ำไว้ตอนนี้ยอดโป่งแล้วรอมันออกรากเราก็จะมาเสริมตรงที่มัน ว่างอยู่ตามร่อง ตามร่องมันมีว่างอยู่เนี่ยเนี่ย แต่ต้นใหม่ก็จะขึ้นแต่ว่าเราก็จะมาเสริมแล้วก็ที่ขุดเง่า ต้นงามๆเราจะใหญ่ๆอวบๆเราก็ขุดไปทั้งเง่ามันเลย ขุดรากเอาไปแช่น้ำไว้เดี๋ยวจะเอามาฝัง ครับวันนี้ก็ให้ดูตอนนี้แค่นี้ก่อนราสเบอร์รี่ อุ้ยเหยียบกอง เยอะนะเนี่ย โอเคครับ ไว้คืบหน้าไงแล้วก็จะ อัดคลิปมาดูกันใหม่ แล้วก็มีงานอะไรก็จะอัพไปเรื่อยๆว่าวิถีชีวิตของคนอยู่ฟินแลนด์ทำอะไรกัน นะครับ สวัสดีครับ